เมื่อกี้เหมือนบอกว่าผลงานเขาเลยเขานี่หรือเขาไหน <laughs>
ผลงานเขาเลยใช่ ผลงาน Endofy บวกสังเคราะห์แสงค่ะ
โอ
อันนี้คือทุกๆ
้
อันเนี้ยที่หนูบอกก็คือทุกๆสี่วันแล้ว ตอนแรกสามขยับมาสี่ใช่
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้คือเนี่ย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 ร่องรอยเขา อันนี้จะเป็นใบเก่า ใบเก่าที่มีพวกหนอนพวกอะไรมาแทะมากินเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ
แต่ว่ามันเอ่อพอเรามาเจออย่างเงี้ยเราก็พ่นเลย พ่น อันนี้คือเห็นได้ชัดเจนค่ะ เถ้าแก่เขาภูมิใจเพราะว่ามันมันเป็นเห็นไวสุด ต้นกล้าเล็กมันพัฒนาการเร็วสุด
อันนี้คือก่อนหน้านี้ ก่อนหน้าที่จะใช้ เอ่อ ทั้งสังเคราะห์แสงแล้วก็ Endofy อะค่ะ ใช้ตัวอื่นๆมีประสิทธิภาพหรือว่าผลออกมาเป็นอย่างนี้ไหมคะ หรือว่ายังไงเอ่ย
อืมถ้าเราเข้าเอ่อถ้าเราพ่นทุกๆสามวัน มันก็อาจจะได้หรือก็ก็ไม่ชัวร์เพราะว่ามันเรื่องต้นทุนมันจะสูง ต้นทุนเราจะอยู่ที่ห้าวันผัดพ้นพ่นไปทีแล้วก็เจ็ดวันพ่นไปที แต่อันเนี้ยมันมันถูกเราก็ใช้บ่อยขึ้น มันก็เลยชัดเจนขึ้นพอชัดเจนเราถอดที่เป็นสารเคมีออกหมดเลย ตอนนี้ถอดถอดร้อยของร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เรื่อง อ๋อ ตอนนี้คือร้อยยิ่งกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่อันนี้คือไม่มีสารเคมีเลย
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปดูค่ะว่าต้นกล้าที่ร้อยเปอร์เซ็นต์กับการที่ไม่ได้ใช้สารอื่นเลยนอกจากน้ำหมักใบทองหลางสูตรหนึ่งและสูตรสองไปชม
ใช่ค่ะ ใช่